สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Big Goal Training นะครับสำหรับในวันนี้นะครับก็จะเป็นการเฉลยข้อสอบข้อ 11 ถึงข้อ 15 นะครับผมสำหรับน้องๆ คนไหนที่ไม่เคยดูคลิปของพี่มาก่อนนะครับ พี่ได้ทำการเฉลยข้อสอบ SAT Math นะครับตั้งแต่ข้อ 1 ถึงข้อ 10 เอาไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ โดยที่การเฉลยข้อสอบ SAT Math ตั้งแต่ข้อ 1 ถึงข้อ 5 เนี่ย เดี๋ยวพี่จะแปะลิงก์ไว้ที่ด้านบนนี้นะครับผม ส่วนการเฉลยข้อสอบนะครับ SAT Math ข้อ 6 ถึงข้อ 10 เนี่ย ก็ตามลิงก์ด้านบนที่ให้ไว้เหมือนกันนะครับสำหรับการสอบ SAT มันคืออะไรเนี่ย ข้อสอบ SAT มันคืออะไรเนี่ย พี่ก็ได้ทำการอัดวิดีโอไว้ให้แล้วเรียบร้อยนะครับผม ซึ่งน้องๆ คนไหนที่ยังไม่รู้ว่าข้อสอบ SAT มันคืออะไรเนี่ย น้องๆ สามารถดูได้ตามคลิปที่ให้ไว้ตามด้านบนนี้เลยนะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับ เรายังอยู่กับการเฉลยข้อสอบนะครับ SAT Math ใน part ที่เราไม่สามารถใช้เครื่องคิดเลขได้นะครับ ตั้งแต่ข้อ 11 ถึงข้อ 15 นะครับ ตามไปดูกันเลยครับผม
เรามาดูคำตอบ เรามาดูวิธีการทำของข้อ 11 กันนะครับ ข้อ 11 นะครับเขาบอกว่าโจทย์ให้มา 2 สมการนะครับ ก็คือ b เท่ากับ 2.35 บวก 0.25x นะครับ ในขณะที่นะครับ แล้วก็ให้ c มาเท่ากับ 1.75 บวก 0.4x นะครับผม โดยที่เขาบอกว่า in the equation above นะครับ b and c เนี่ย represent the price per pound นะครับ ของ beef และ chicken นะครับ B และ C เนี่ยก็คือราคาต่อปอนด์นะครับ ในหน่วยดอลลาร์เนาะของราคาเนื้อวัวกับเนื้อไก่นะครับผม ในขณะที่ค่า x นะครับ เป็นจำนวนสัปดาห์นะครับ หลังจากวันที่ 1 July นะครับในซัมเมอร์ที่แล้วนะครับผม โจทย์ถามว่า what was the price per pound of beef when it was equal to the price per pound of chicken นะครับ โจทย์ถามว่าราคาของเนื้อราคาต่อปอนด์นะครับของเนื้อวัวเนี่ยเป็นเท่าไหร่นะครับ เมื่อมันเท่ากับราคาต่อปอนด์ของเนื้อไก่นะครับวิธีการง่ายๆ คือเราก็ในเมื่อโจทย์บอกมาให้แล้วนะครับว่า B กับ C มันเท่ากันนะครับ เพราะว่า B กับ C เนี่ย represent price per pound ถูกไหมครับ ดังนั้นเราก็บอกว่าในเมื่อเราบอกว่า B เท่ากับ 2.35 นะครับ บวก 0.25x นะครับ และ C เท่ากับ 1.75 บวกกับ 0.4x นะครับผม โจทย์บอกว่า b เท่ากับ c นะครับ ในเมื่อฝั่งซ้ายมีค่าเท่ากันนะครับ ดังนั้นฝั่งขวาก็ต้องมีค่าเท่ากันด้วยนะครับ ดังนั้นหมายความว่า 2.35 บวกกับ 0.25x นะครับ จะต้องมีค่าเท่ากับ 1.75 บวกกับ 0.4x นะครับ ดังนั้นเราแค่แก้สมการหาค่า x แค่นั้นเองครับ วิธีการคือเราก็จะย้าย ตัวเลขนะครับ หรือเทอมที่มันมีเทอมของ x อยู่เนี่ยย้ายไปอยู่ฝั่งเดียวกันนะครับผม ส่วนเทอมไหนที่ไม่มี x เราก็จะย้ายไปอยู่อีกฝั่งหนึ่งนะครับ ดังนั้นพี่ก็จะย้าย 1.75 มาฝั่งซ้ายนะครับผมตามลูกศรเนาะ ทีนี้ 1.5 1.75 มันบวกอยู่ถูกไหมครับ ย้ายมาอีกฝั่งหนึ่งก็ต้องเป็นลบนะครับ ในขณะที่ เอา 0.4x ไว้เหมือนเดิมนะครับผม 0.25x เดิมอยู่ฝั่งซ้ายนะครับ แล้วมันก็บวกอยู่เนาะ พอย้ายมาฝั่งขวาก็ต้องกลายเป็นลบ 0.25x นะครับผม 2.35 ลบ 1.75 พี่ก็ได้เท่ากับ 0.6 นะครับ ในขณะที่ฝั่งขวานะครับ 0.4 ลบ 0.25 เราก็จะได้เท่ากับ 0.15x นะครับผม ทีนี้พี่ต้องการหาค่า x ถูกไหมครับ 0.15 เนี่ยมันคูณอยู่กับ x นะครับผม เพราะฉะนั้นย้ายข้างมาอีกฝั่งหนึ่งก็ต้องย้ายมาเป็นหารนะครับ ดังนั้นพี่ก็จะได้ 0.6 หารด้วย 0.15 มีค่าเท่ากับ x นะครับผม หรือ ถ้าพี่เลื่อนจุดพี่ก็จะได้เท่ากับ 60 ส่วน 15 นะครับ ดังนั้นพี่ก็จะได้เท่ากับ x เท่ากับ 4 นะครับผม ทีนี้โจทย์ถามหาตัว b boy ถูกไหมครับ โจทย์ถามหา price per pound of beef นะครับผม ดังนั้นพี่ก็ต้องเอาค่าของตัว x ตัวนี้ครับ หรือเท่ากับ 4 เนี้ยไปแทน ในสมการนี้นะครับ ดังนั้น b ก็จะเท่ากับ 2.35 นะครับผม บวกกับ 0.25 คูณ 4 ครับ 0.25 คูณ 4 มีค่าเท่ากับ 1 ถูกไหมครับ ดังนั้น 2.35 บวก 1 ก็จะมีค่าเท่ากับ 3.35 ครับ นะครับ ดังนั้นคำตอบของข้อนี้ก็คือจะเป็นข้อ D dog โอเคนะครับ ได้นะ มาดูข้อ 12 กันครับ ข้อ 12 โจทย์บอกว่า a line นะครับ in the xy plane เนี่ย passes through the origin origin คือผ่านจุด 00 นะครับ ผ่านจุด 00 และมี slope หรือความชันนะครับ เท่ากับ 1.7 นะครับ Which of the following points lie on the plane โจทย์ถามว่าจุดไหนบ้างนะครับ ที่อยู่บนเส้นตรงเส้นนี้นะครับผม ทีนี้ต้องบอกก่อนว่า อันนี้เป็นสมการเส้นตรงนะครับ ซึ่งโดยทั่วไปแล้วเนี่ย สมการเส้นตรงจะมีค่าเท่ากับ y เท่ากับ mx บวก c อันนี้เป็น สมการเส้นตรงทั่วไปนะครับผม โดยที่ m ก็คือ slope นะครับผม ส่วน c ก็คือจุดตัดแกนนะครับ ดังนั้นในเมื่อโจทย์บอกว่า slope มีค่าเท่ากับ1ส่วน7ถูกไหมครับ ดังนั้นวิธีการง่ายๆแล้วก็โจทย์บอกว่าผ่านจุด 00 นะครับ ดังนั้นก็ไม่ยากครับ จุดตัดแกนเป็น 0 แสดงว่าค่า c ตรงนี้ของพี่เท่ากับ 0 โอเคนะครับ ดังนั้น เราก็แค่เอาจุดแต่ละจุดมาแทนค่าครับ แล้วดูว่าฝั่งซ้ายเท่ากับฝั่งขวาไหม ยกตัวอย่างเช่น สมมุติว่าพี่เอา choice ข้อแรกมานะครับ 07 มาแทน โดยที่ 0เนี่ยแทนค่าของ x นะครับ ส่วน y แทนค่าของ 7 นะครับผม ดังนั้นพี่จะได้ 7 เท่ากับ m ก็คือ1ส่วน7ถูกไหมครับ คูณ 0 ดังนั้นเราก็จะบอกว่า 7 จากสมการนะครับ 7 เท่ากับ 0 ซึ่งในความเป็นจริง 7 ไม่เท่ากับ 0 ถูกไหมครับ ดังนั้นข้อแรกตัดทิ้งไปครับ ดังนั้นเราจะมาลองดูข้อ choice ข้อ d dog เลยนะครับ สมมุติว่าพี่แทน x เป็น 14 โทษนะครับ เอาใหม่เนาะ พี่แทน x เป็น 2 เนาะ แทน y เป็น 2 นะครับผม แล้วก็ slope เป็น1ส่วน7นะครับ แล้วแทนค่า x ด้วย 14 นะครับ พี่ก็จะได้ว่า โอเค 2 เท่ากับ 7 1 7 7 2 14 ถูกไหมครับ 2 เท่ากับ 2 แสดงว่าฝั่งซ้ายเท่ากับฝั่งขวา แสดงว่าจุด 14 2 นะครับ เป็นจุดที่ lies on the line นะครับ ดังนั้นคำตอบของข้อนี้ก็คือจึงเป็นข้อ D dog ครับ โอเคนะครับ ผ่านนะ ได้เนาะ มาดูข้อ 13 กันครับ ข้อ 13 โจทย์บอกงี้ครับว่าให้ x มากกว่า 3 ครับ Which of the following is equivalent to this one? โอเค ดังนั้นสิ่งที่ทำก็คือพี่ก็จะแทนค่า x เป็น 4 นะครับ เนื่องจาก 4 มีค่ามากกว่า 3 ถูกไหมครับ เอาแค่ตัวเลขเดียวก็พอนะครับ อ่ะ พี่จะลองเอา 4 มาแทนค่าในสมการนี้ดูนะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นคือ พี่จะได้ 1 ส่วนด้วย 1 บวก 4 บวก 2 ถูกไหมครับ บวกกับ 1 หารด้วย 4 บวก 3 โอเคนะครับ อ่ะทำต่อเนาะ มันก็จะได้เป็น 1 1 หารด้วย1ส่วน6บวกกับ 1 หารด้วย1ส่วน7นะครับ ทีนี้ส่วนไม่เท่ากันถูกไหมครับ เราก็ทำส่วนให้เท่ากันครับ วิธีการก็คือหา LCM นะครับผมวิธีการก็คือหาคอรนอเนาะ ซึ่งในที่นี้เท่ากับ 42 นะครับผม ดังนั้นพี่ก็จะได้ฝั่งนี้เป็น 7 ถูกไหมครับ 6 หาร 42 ได้ 7 ก็เอา7คูณ1ได้ 7 นะครับผม ในขณะที่ 7 หาร 42 ได้ 6 6คูณ1ก็มีค่าเป็น 6 นะครับ ดังนั้นมันก็จะเป็น 1 หารด้วย 13 ส่วน 42 ทีนี้มันเป็นเศษซ้อนอยู่ถูกไหมครับ เราก็แค่เปลี่ยนหารเป็นคูณกับเศษเป็นส่วนนะครับ ดังนั้นพี่ก็จะได้เป็น 42 ส่วน 13 หรือมีค่าเท่ากับ 4 โอเคนะครับ แสดงว่าเราต้องหาว่า choice ข้อไหนนะครับ ที่เราแทนค่า x เท่ากับ 4 แล้วเนี่ย มันมีค่าเท่ากับเท่านี้ ลองดูกันนะครับ ขอเปลี่ยนสีก่อนนะครับ อ่ะ สมมุติว่าลองดูข้อ d dog ก่อนนะครับ พี่แทนค่า x เป็น 4 พี่ก็จะได้ 4กำลัง2นะครับ บวกกับ5คูณ4บวกกับ6อ่ะ เท่าไหร่เอ่ย 4กำลัง2ก็ 16 ถูกไหมครับ 4กำลัง2คือ4คูณ4นะครับ บวกกับ 20 บวกกับ 6 ก็จะมีค่าเท่ากับ 42 ไม่เท่ากับ 4 แสดงว่า D dog ไม่ใช่ โอเคนะครับมาดูข้อ C cat ครับ แทนค่า x เป็น 4 ครับ บวก 5 2คูณ4ได้ 8 ถูกไหมครับ 8บวก5ก็ 13 ก็ไม่เท่ากับ 4 อีก แสดงว่าข้อ C cat ก็ไม่ใช่ งั้นลองมาดูข้อ A เลยครับ พี่แทนค่า x เป็น 4 ข้างบนก็จะได้เป็น2คูณ4บวก5นะครับผม อันนี้คือข้างบนเนาะ ข้างล่างครับก็จะได้เป็น 4กำลัง2บวกกับ4คูณ5ก็คือ 20 นะครับ แล้วก็บวก 6มาดูกันครับ4คูณ2ข้างบนได้ 8 8บวก5คือ 13 นะครับ บวกหารด้วย 4กำลัง2คือ 16 นะครับ อันนี้คือ 16 16บวก20ก็ 36 36บวก6ก็ 42 ซึ่งก็จะมีค่าเท่ากับ1ส่วน4ก็ไม่เท่ากับ 4 อีกนะครับ ไม่เท่ากับ 4 แสดงว่าข้อ A ก็ไม่ใช่อีก ดังนั้นคำตอบของข้อนี้คือข้อ B boy ครับ ทีนี้ B boy จริงไหมลองมาแทนค่ากันดูครับ B boy ใช่ไหม B boy ครับ ข้างบนก็คือ 4กำลัง2นะครับ บวกกับ4คูณ5คือ 20 นะครับ บวก 6 นะครับ ข้างล่างก็คือจะเป็น2คูณ4นะครับ บวก5นะครับ ข้างบนได้ 42 ครับ ข้างล่างได้ 13 เห็นไหมครับ มีค่าเท่ากับ 4 พอดีนะครับ ดังนั้นคำตอบจึงเป็นข้อ B boy นะครับ มาดูข้อ 14 กันครับ 14 ครับ 14 บอกว่า if 3x minus y equal to 12 นะครับ what is the value of 8 in the power of x divided by 2 in the power of y เรามาดูกันครับ โจทย์บอกว่า 3x ลบ y เท่ากับ 12 นะครับ วิธีการง่ายๆคืออย่างนี้ครับ พี่ขอแปลงอันนี้เป็นฐานเป็น 2 นะครับ ฐานตรงนี้นะครับ ขอเปลี่ยนให้เป็น 2 วิธีการคือ เราก็ต้องดูว่า8เนี่ยมีอะไรคูณกันได้ 8 บ้างนะครับ ซึ่งในที่นี้ 8 เราบอกว่ามันเท่ากับ4คูณ2ถูกไหมครับ ทีนี้ดูต่อครับ อะไรคูณกันได้ 4 บ้างครับ เราก็บอกว่าสิ่งที่คูณกันได้ 4 ก็คือ2คูณ2ถูกไหมครับ แล้วเราก็เหลือ 2 อีกตัวหนึ่งก็เป็น2คูณ2คูณ2ถูกไหมครับ ดังนั้น 8 มีค่าเท่ากับ 2 ยกกำลัง 3 ดังนั้นพี่ขอเอามาเขียนใหม่เนาะ8กำลัง x หารด้วย 2กำลัง y จะมีค่าเท่ากับ 2 ยกกำลัง 3 ยกกำลัง x หารด้วย 2 ยกกำลัง y นะครับ หรือมีค่าเท่ากับ 2กำลัง 3x หารด้วย 2 ยกกำลัง y นะครับ ไม่งงเนาะ ทีนี้ ในเมื่อเบสมันเท่ากันครับ ในเมื่อตัวฐานมันเท่ากัน ฐานเป็น 2 ทั้งคู่นะครับ แสดงว่าพี่สามารถที่จะย้ายมันขึ้นไปอยู่ข้างบนได้นะครับ หรือเขียนใหม่ได้เป็น 2 ยกกำลัง 3x ลบ y ครับ โอเคนะครับ ในเมื่อเรารู้อยู่แล้วว่า 3x ลบ y เนี่ยครับ มันมีค่าเท่ากับ 12 ถูกไหมครับ ดังนั้นมันจึงเขียนใหม่ได้เป็น 2 ยกกำลัง 12 ครับ มีคำตอบพอดีเลย ดังนั้นคำตอบของข้อนี้จึงเป็นข้อ A ครับ ไม่ยากเลยใช่ไหมครับ ง่ายมากเลยนะครับ มาดูข้อ 15 เรามาดูกันต่อที่ข้อ 15 นะครับ โจทย์บอกว่า a x บวก2นะครับ คูณกับ bx บวก7นะครับ มีค่าเท่ากับ 15x กำลัง2บวก cx บวก14 นะครับ และโจทย์ยังบอกว่า a บวก b มีค่าเท่ากับ 8 นะครับ What are the two possible values for c นะครับ โจทย์ถามว่าค่า c ที่เป็นไปได้ 2 ค่ามีคือข้อไหนนะครับวิธีการคือเราเอา 2 วงเล็บนี้คูณกันก่อนนะครับ พี่ก็จะได้ว่า ax บวก2นะครับ คูณกับ bx บวก7นะครับอ่ะ7คูณ2ก็เป็น 14 นะครับ แล้วก็เอา 7 คูณกับ ax ก็จะมีค่าเท่ากับ 7ax นะครับผม จากนั้นเอา 2 คูณกับ bx ครับ พี่ก็จะได้เป็น 2bx นะครับ แล้วก็เอา ax คูณกับ bx ก็จะได้เป็น abx กำลัง2นะครับ จับ 2 บรรทัดนี้บวกกันนะครับ เราก็จะได้เป็น abx กำลัง2นะครับ บวกกับ 7ax บวก 2bx มีแล้วก็บวก 14 นะครับ ซึ่งมันเท่ากับเทอมนี้ถูกไหมครับ ดังนั้นหมายความว่า ab x กำลัง2นะครับ บวก 7ax บวก 2bx บวก 14 มีค่าเท่ากับ 15x กำลัง2บวก cx บวก 14 ครับ อ่ะ ทีนี้ดูทีละเทอมนะครับ เทอมแรกนะครับมี x กำลัง2นะครับ ข้างหลังก็มี x กำลัง2นั่นหมายความว่า ab คูณกันต้องมีค่าเท่ากับ 15 เก็บไว้ก่อนนะครับ จากนั้นครับเทอมข้างหลังมี 14 เทอมข้างหลังก็มี 14 นะครับ ส่วนเทอมที่มี x เทอมที่มี x นะครับ กับ c อัดกับตรงนี้แสดงว่า 7a บวก 2b ต้องมีค่าเท่ากับ c นะครับ ทีนี้โจทย์บอกอะไรอีกครับ โจทย์บอกว่า a บวก b มีค่าเท่ากับ 8 นะครับ a บวก b มีค่าเท่ากับ 8 ดังนั้นเราก็แค่หา choice ที่บอกว่าข้อไหนครับที่ a บวก b มีค่าเท่ากับ 8 นะครับ แล้วก็ a คูณ b เนี่ยมีค่าเท่ากับ 15 ซึ่งเราก็เห็นคำตอบอยู่แล้วนะครับ ว่าคำตอบก็คือข้อ A นะครับ เพราะอะไรครับ เพราะว่า3คูณ5คือ 15 ถูกไหมครับ ก็จะเป็นไปตามอันนี้นะครับ ส่วน3บวก5มีค่าเป็น 8 ก็จะเป็นไปตามอันนี้นะครับ ดังนั้นข้อ 15 ตอบ A นะครับ
เป็นไงกันบ้างครับสำหรับการเฉลยข้อสอบข้อ 11 ถึงข้อ 15 นะครับ น้องๆจะเห็นว่ามันไม่ได้เป็นข้อสอบที่ยากมากจนเกินความสามารถของพวกเรานะครับผม ซึ่งพี่หวังว่าน้องๆ หลายคนจะทำข้อสอบ SAT Math นี้ได้นะครับ แล้วก็น้องๆ คนไหนที่สนใจอยากเรียนพิเศษเนี่ยก็สามารถดูรายละเอียดได้ที่หรือสอบถามรายละเอียดได้ที่ Facebook Fanpage Big Goal Training ได้เลยนะครับ ส่วนในคลิปหน้านะครับพี่ก็จะทำการเฉลยข้อสอบ SAT Math นะครับตั้งแต่ข้อ 16 ถึงข้อ 20 นะครับ จะเป็นยังไงกันบ้างเนี่ย ติดตามรอชมกันในคลิปหน้าได้เลยนะครับ สุดท้ายนี้นะครับ ถ้าน้องๆเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ พี่ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งช่อง Big Goal Training เอาไว้ด้วยนะครับผม ขอบคุณมากครับ